ครับ อ่ะ ก้มก้มตัวลงให้ไหล่เป็นจุดหมุนข้างที่ปวดนะครับ แกว่งแขนหน้าหลัง ห้าสิบรอบ แกว่งไปเรื่อยๆ ให้ไหล่เป็นจุดหมุนค้างไว้ ดีมาก ใช้ขวดน้ำดึงให้ไหล่มันลงนะครับ อ่า ดีมากครับ ดีครับ โอเค อ่า พอครบห้าสิบแล้ว ซ้ายขวาครับแม่ ซ้ายขวา อ่า ซ้ายขวา ใช่ครับ จับเก้าอี้ไว้ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเราครับ ดีครับ แกว่งซ้ายขวา ดี ใช้น้ำหนักได้ ใช้เป็นขวดน้ำหรือว่าใช้ดัมเบลก็ได้เนาะ
เอาหนักกว่านี้ก็ได้เนาะคุณหมอเนาะมีมีอยู่
ได้ครับ ได้คือกันมีอยู่เนาะ เออ โอเค ที่นี่หมุน หมุน อ่า หมุนเป็นวงกลม
โอ้อะไรเนาะ
หมุนครับ แมน แมนก้มลง หมุนเป็นวงกลม หมุนครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณ หมุน อ่า ก้มต่ำๆ ก้มต่ำๆ หมุนให้ไหล่เป็นจุดหมุนครับ เออ ห้าสิบรอบ ห้าสิบรอบ ใช้แรงเหวี่ยงของของขวดน้ำนะครับ โอเค อ่า หมุนกลับ ทีนี้หมุนกลับแม่ เออ ดีครับ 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 ดี ประมาณไปห้าสิบกับห้าสิบนะครับ โอเค ทำเช้าเที่ยงเย็น อ่า พอแล้ว
จ้ะ
เป็นไง
ขอบคุณค่ะโอ้มีแห้งแน่จ้ะ
ครับ โอเค